สวัสดีจ้า สวัสดีสมาชิกแฟนเพจผู้หญิงขายรถอีซูซุนะจ๊ะ ตอนนี้ต้อมอยู่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานเนาะเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเนาะจ้ะ อันนี้คือบริเวณหน้าโชว์รูมต้อมเนาะ อันนี้คือทางเขานะจ๊ะมื้อนี้15สมาชิกแฟนเพจเนาะไปเบิ่ง รถที่กำลังที่ส่งมอบเนาะ รถคันนี้เอิ้นได้ว่าแต่งเต็มพิกัดขนาดเลยเทิงสเกิร์ตเทิงล้อแม็กเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าแต่งแบบใด แต่ว่าแวบแรกที่เห็นนี่เดี๋ยวต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าบ่แม่นเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่าเป็นรุ่นใดอ่ะมาเบิ่งเลยจ้ะ นี่เลย เห็นแบบแรกเป็นจังใดคิดว่าเป็น X-Series แม่นบ่บ่แม่นอันนี้เฮาเอา Cab 4 1.9 S นะคะ ในรุ่น S มาแต่งเป็นแบบนี้เลย เห็นบ่ อ่ะไฟหน้าเพิ่นก็ยังเป็นไฟหน้าธรรมดาอยู่เนาะแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ เป็นสเกิร์ตรอบคัน เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนาะสเกิร์ตรอบคันเนาะจ้ะเดี๋ยวต้อมจะพาไปเบิ่งสเกิร์ตด้านหน้าก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวให้เบิ่งสเกิร์ตนี่ อันนี้สเกิร์ตเฮามีให้รอบๆคันเลยจ้ะมองข้างล่างสเกิร์ตนี่เนาะ เพิ่นสิเป็นลายเส้นสีส้มเนาะจ้ะ สิมี มองนี้ด้านหน้าก็สิเป็นลายเส้นสีส้ม เส้นนี้ก็คือสิเป็นเส้นรอบคันตามสเกิร์ตสิเฮ็ดให้รถเบิ่งสปอร์ตเบิ่งดูแบบเพียวเบิ่งดูเลี้ยวขึ้นเนาะจ้ะ ข้างหน้า ปกติอ่ะสิเป็นกระจังหน้าสีดำด้านเนาะแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนเป็นเงาเป็นดำเงาคล้ายๆว่า piano black คล้ายๆว่าสีเงาที่เฮ็ดให้แบบเบิ่งหรูหรามากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะจ้ะสเกิร์ตอันนี้ก็คือ เป็นของอันติเมตเนาะจ้ะ เจ้าดังเลย เดี๋ยวมาเบิ่งด้านข้างด้านข้าง ข้างๆกันได้มีการเพิ่มมากก็คือโต๊ะกระจกเพิ่นนี่สิเปลี่ยน ตะกี้สิเป็นสีขาวแบบข้างล่างแล้วจ้ะแต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำก็คือมีลายเส้นลวดลายอยู่หม้องนี้คือกันอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหลังเนาะว่ามีหยังเพิ่มเข้ามาเนาะตอนท้ายช่วงแบบ ไฟท้ายเนาะหม้องนี้ก็เพิ่มเข้ามา เป็นดำเงาคือกันจ้ะ เวลาเขาเหยียบเบรกหรือว่าอหยังสิเวลาไฟติดจังซี่มันสิเฮ็ดให้เบิ่งง่ายขึ้นแล้วก็งามขึ้นเนาะจ้ะเบิ่งสปอร์ตเบิ่งเข้ากับชุดแต่งเนาะเดี๋ยวต้อมสิพาไปเบิ่งด้านท้ายเนาะจ้ะว่า เป็นแบบใด เนาะ มาเบิ่งด้านท้ายเลยจ้า ด้านท้ายเนาะเห็นบ่ก็สิเป็นลายเส้นสเกิร์ตก็รอบๆคันเลย ปกติรุ่นนี้สิบ่มีกันชนท้าย แต่ว่าเพิ่นใส่หม่องปิด แล้วก็ใส่สเกิร์ตเข้ามาให้มันเบิ่งแบบพิเศษขึ้น เบิ่งแบบเป็นรถแบบหรูขึ้นนะจ้ะและก็ที่สำคัญรถรุ่นนี้เฮามีการเปลี่ยนล้อแม็กนำเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลายล้อแม็กว่าเป็นลายแบบใดเนาะจ้ะ ล้อแม็กเนาะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปเบิงล้อแม็กล้อแม็กของเพิ่นเพิ่นมีการเปลี่ยนมาเนาะล้อแม็กนี่เพิ่นสิเป็นลายเขากวางก็คือลายฮิตลายอันนั้นอยู่ครอบดุมน็อตล้อและกะคาลิปเปอร์เนาะก็คือเป็นสีม่วง ยางเพิ่นนี่สิใส่ยางฮีโร่ R11 แบบยางหนานิดนึงเนาะจ้ะเพิ่นว่าเพิ่น request มาว่าอยากได้ยางแบบหนานิดนึงเนาะ เดี๋ยวต้อมสิพาไปเบิ่ง รอบๆคันอีกเทื่อนึงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้า เดี๋ยวต้อมสิพาไปเบิ่งรอบคันเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆไล่เบิ่งเนาะทีละจุดทีละจุดเลย อ้าว รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีพอสมควรเนาะแต่ว่าเอามาแต่งก็คือโดยรวมก็คืองาม แวบแรกที่เห็นนี่เข้าใจว่าเป็น X-series เลยนะจ๊ะ แล้วต้อมสิพาไปเบิ่งเนาะ ลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจอยากได้รถรุ่นนี้ หรือว่าอยากได้แต่งแบบนี้เนาะจ๊ะสอบถามต้อมเข้ามาได้เลยเนาะก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ โปรโมชั่นพิเศษ แต่งเต็มพร้อมล้อแม็ก แต่งเต็มพร้อมล้อแม็กพร้อมยางแบบนี้เลย หรือว่าอยากได้แบบใดที่แบบว่า request กันเข้ามาเนาะว่า อยากได้แบบใดหรือมีแนวทางแบบใดกะ สามารถ request เข้ามาได้เนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถรุ่นนี้ อยากได้แต่งแบบนี้ หรือว่า อาจจะบ่แม่นแม็กแบบนี้ หรือจังใดกะ ถามต้อมเข้ามาได้ ถ้าออกรถแบบนี้จ้ะออกรถแบบนี้เอาไปเลย 73,000 บาทนะ ผ่อน9,000กว่าบาทเนาะ ถ้าสนใจอีหลีกะอย่าลืมสอบถามหรือว่า inbox ต้อมเข้ามาได้เนาะจ้ะมื้อนี้ต้อมลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าต้อมจะพาไปเบิ่งรุ่นใดอีกกะอย่าลืมติดตามเนาะฝากกดติดตามและกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมในเด้อมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า